สวัสดีครับวันนี้นะครับทาง Srirachacamp นะครับจะมารีวิวนะครับ เป็นชุดเสา flysheet ตัวนี้นะครับผมเนาะลูกค้าท่านไหนนะครับที่ต้องการเสา flysheet นะครับเอาไว้นะครับกาง flysheet แบบผ้าแบบนี้พวก flysheet พวกนี้นะครับผม flysheet พวกนี้เนาะจะมีหลายขนาดนะครับเสาตัวนี้นะครับมีอยู่สองต้นนะครับผมบางทีลูกค้ามีอยู่แล้วนะครับก็เอาเป็นเอาไปเป็นตัวเสริมก็ได้นะครับตัวนี้เป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กเลยเนาะเดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับตัวนี้ ความยาวนะครับความยาวเขาเท่าไหร่นะครับความยาวเขาเท่าไหร่เดี๋ยวผมมาวัดดูกันเลยนะครับวัดดูกันเลยนะครับความยาวต่อท่อนนะความยาวต่อท่อนมันก็จะมีนะครับความยาวของมันอยู่นะครับหลายหลายยี่ห้อบางทีขนาดของเขานะครับ ความยาวของแต่ละท่อนไม่ไม่เท่ากันนะบางบางยี่ห้อนะ ตัวนี้นะครับท่อนหนึ่งเขาจะยาวอยู่ที่ประมาณ หกสิบเซนติเมตรนะหกสิบเซนติเมตรนะครับ หกสิบเซนติเมตร อ่าเรามาดูความยาวรวมกันนะครับความยาวรวมกันนะครับความยาวรวมของ เสา flysheet ตัวนี้เป็นเหล็กเลยนะเป็นเหล็กตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับความยาวรวมอยู่ที่ประมาณสองเมตรยี่สิบนะครับสองเมตรยี่สิบเลยนะครับมีอยู่สองต้นนะ นะครับสองต้นแปดท่อนนะครับสองต้นแปดท่อนเดี๋ยวผมเอาออกมาก่อน ลูกค้าที่ต้องการที่แบบอยากเอาไปนะครับเป็นชุดเสริมก็ได้นะครับชุดเสริมก็ได้นะครับผม หรือว่าจะเอาไปซื้อ flysheet นะครับเป็นผ้า flysheet เลยนะครับทางร้านเรามีทั้ง flysheet เสา flysheet แล้วก็เป็นเชือกนะครับเป็นเชือกสมอด้วยนะครับก็จะเป็นชุดแบบนี้เลยเดี๋ยวผมประกอบให้ดูนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวท้ายสุดเลยนะครับก็จะเป็นที่วางกับพื้นเนาะ นะครับต่อมาก็จะเป็น ชุดของเขานะครับวิธีใส่นะครับวิธีใส่ก็ง่ายๆเลยนะครับมันจะมีเหล็กตรงนี้เห็นไหมฮะ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับผมเสียบเข้าไปแบบนี้เลย เนี่ยฮะแล้วก็ต่อขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ต่อขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับผมตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ เอาเชือกลังกับผ้าไฟชีตนะครับเป็นตัวพวกตาไก่พวกนี้นะครับ นะครับต่อไปเลยนะครับ ชุดหนึ่งนะครับชุดหนึ่งก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ท่อนนะครับจะมีอยู่สี่ท่อนนะครับตัวนี้สองต้นนะครับเนาะสองต้นฮะนี่สองหนึ่งต้นละผมประกอบอีกต้นหนึ่ง นะครับ เหมือนกันเลยนะครับวิธีประกอบตัวนี้นะครับ ใส่ผิดละอ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับที่ใส่ นะครับ ใส่มาแบบนี้เลย เนี่ยฮะ ใส่เรียบร้อยให้มันเรียบร้อยอ่ะโอเคนะครับผมมันก็จะไม่หลุดเนาะ มันก็จะไม่หลุดนะเพราะว่าตัวเหล็กตัวเมื่อกี้นะครับมันเกี่ยวไว้อยู่นะครับก็ความสูงอยู่ประมาณนี้นะ